ITCORNER.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ IT Tip วันนี้จะมีเคล็ดลับอะไรดีๆ มาฝากคุณผู้ชมบ้าง เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
บ่อยครั้งที่หลายคนถูกขโมย หรือ Hack อีเมล จริงๆ แล้วการ Hack อีเมลคนใดคนหนึ่งนั้นไม่ได้ทำกันง่ายๆนะคะ เพราะถ้าทำกันได้ง่ายๆ อีเมล Hotmail คงไม่น่าเชื่อถืออีกต่อไป สาเหตุที่ถูก Hack อีเมลเกิดจากความประมาทของผู้ใช้นั่นเองค่ะ สาเหตุหลักคือการตั้ง password บางครั้งตั้งง่ายเกินไปทำให้คนที่รู้จักหรือรู้ข้อมูลของเรานั้นเดาได้ง่าย และอีกประการหนึ่งที่พบกันบ่อยๆนั่นก็คือ การที่ท่านไปเล่น MSN Messenger ที่สาธารณะ หรือตามร้านอินเทอร์เน็ต แล้วท่านไปให้เครื่องจำรหัสของท่านไว้ อันนี้เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความยุ่งยากตามมาได้ค่ะ เพราะว่าจะทำให้คนอื่นเข้าเช็คอีเมลของท่านได้ง่าย พร้อมทั้งยังสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านของท่านได้อีกต่างหาก กลับกลายเป็นอีเมลของผู้อื่นไป แล้วอาจจะไปใช้ในทางที่ไม่ดีอีกด้วยค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งที่อีเมลของเราถูก Hack อาจเป็นเพราะมีผู้ไม่ประสงค์ดีต่อตัวเรา ครอบครัว หน่วยงาน หรือองค์กรที่เราอยู่ เพื่อล้วงความลับ ข้อมูลสำคัญต่างๆ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้มักเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และสร้างความหวาดระแวง ความกังวลต่อเราไม่น้อยค่ะ มีวิธีในการป้องกันที่จะมาแนะนำเพื่อช่วยให้การป้องกันเกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ จริงๆ แล้วถ้าเราไปเผลอทำให้เครื่องจำ password ไว้ ทางแก้ก็คือให้เราไปลบ password ของอีเมลที่เครื่องนั้นจำออกไป หรือถ้าเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ วิธีการง่ายๆ แต่ใช้ได้ก็คือการเปลี่ยนรหัสเข้า MSN ค่ะ การเปลี่ยนรหัสเข้า MSN นั้น ก็คือการเปลี่ยนรหัสเข้าเช็คเมลที่ Hotmail นั่นเองค่ะ หลายคนไปหาที่ MSN แล้วไม่พบที่ให้เปลี่ยนรหัส วันนี้ ITCORNER จึงนำวิธีการมาบอกกันค่ะ เริ่มต้นด้วยการเข้าไปที่ Inbox ของ Hotmail กันเลย เมื่อเข้าไปแล้วให้คลิกที่ปุ่ม Option ต่อไปให้คลิกที่ปุ่ม Personal จากนั้นให้คลิกที่คำว่า Password เพื่อเปลี่ยนรหัสผ่าน การเปลี่ยนรหัสเราต้องใส่รหัสเดิม Old Password ก่อน แล้วใส่รหัสใหม่ New Password กับ Retire New Password ส่วน Password Strength หมายถึงรหัสเราตั้งได้ดีแค่ไหน พอใส่รหัสใหม่เสร็จให้เราคลิกปุ่ม Continue ต่อไประบบจะให้เราตั้งคำถาม คำตอบลับ ในกรณีที่เราลืมรหัสผ่าน ก็เลือกคำถามที่เราต้องการ แล้วใส่คำตอบ แล้วกดปุ่ม Continue คลิกที่ปุ่ม Done รหัสเข้า Hotmail และ MSN ของเราก็จะถูกเปลี่ยนแล้วค่ะ แนะนำว่าควรเปลี่ยนรหัสผ่านบ่อยๆ เช่น สัก 3 เดือนต่อครั้ง จะทำให้อีเมลของเรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ได้รับชมเรื่องราวในช่วง IT Tip กันไปแล้วนะคะสำหรับครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร คุณผู้ชมต้องมาติดตามชมกันนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ ITCORNER ได้ทุกวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะ ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม มหาวิทยาลัยรามคำแหง RUTV ค่ะ หรือรับชมเทปรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ และแนะนำรายการได้ทางอีเมลค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้ว สวัสดีค่ะ